จ่าย 99 บาทได้ของเล่นอะไรในเซเว่นไปดูกันเลยค่ะวันนี้คือจะมาแนะนำของเล่นจากเซเว่นในราคา 99 บาทเท่านั้น เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าไข่ไดโน MT นะคะ ตัวนี้เป็นของเล่น DIY ค่ะ ตัวนี้เป็นเซ็ตรถก่อสร้าง MT ค่ะ ชิ้นต่อมาเป็นรถบรรทุก2ชั้นคละสี ตัวนี้เป็น playset อุปกรณ์ช่างนะคะ ในเซ็ตมีอุปกรณ์ 10 ชิ้นค่ะ ส่วนตัวนี้เป็น playset คุณหนูเสริมสวยนะคะ มีอุปกรณ์ 10 ชิ้นเหมือนกันค่ะ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง นี่อุ้ยมีสติกเกอร์แถมด้วยทุกคน เซตทหารถุงใหญ่ๆ แบบนี้มีมากกว่า 100 ชิ้นเลยนะคะ หุ่นยนต์แปลงร่างวิศวกรมีให้สะสม 3 แบบเลยนะคะ แปลงร่างออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ชิ้นนี้เป็นเซตรถบวกแผนที่ค่ะ เซตต่อมานะคะมีชื่อว่าชุดครัวสุดคุ้มค่ะแบบค่ะ ทุกคนดูสิน่ารักมากๆเลยนี่มีไมโครเวฟให้ด้วยนะคะ ชิ้นสุดท้ายเป็นปืนยิงกระสุนโฟม MT อุปกรณ์จัดแน่นจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะทุกคน ฟังไม่ผิดค่ะที่เห็นข้างหน้าฟิวนี้ 99 บาทเท่านั้น พูดเลยว่า 100 บาทมีทอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนของเล่น 99 บาทที่ฟิวเอามาแนะนำในวันนี้น่าเล่นมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าสนใจสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะ บ๊ายบาย